วิถีชาวบ้าน ความเป็นอยู่ ของชุมชน บ้านอูตูม นี่คืออาคารห้องสมุดที่ได้นำเสนอ ไปเบื้องต้น เมื่อสักครู่นะครับ ต่อไปคืออาคาร เรียน ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 2นี่คืออาคารเรียนของ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2นะครับ เป็นอาคารเรียนไม้ หลังคาสังกะสี ถัดไป มุมไกลๆทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชม คือ โรงประกอบเลี้ยงหรือโรงอาหาร นะครับ จะเห็นว่ามีจานสัญญาณดาวเทียม ของการศึกษา
อะไรเยอะๆเลยแล้วก็อะไร
ห้องนี้คือห้องพักครูห้องผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอูตูม
มีครูกี่คน
ตอนนี้ขาดไปคนหนึ่งครับ
ใครอ่ะใครสอบจุได้
ยังไม่ได้มาครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อแต่อาจารย์อาตามีแล้วใช่ไหม
ชื่อท่านผู้อำนวยการ
8 คนครับ 8คนเนี่ย
วัชรี
แต่ไกลครับ
สุพรรณ
จบที่ไรครูเชียงใหม่ทั้งนั้นเลย
ผมนี่พระราครับ
ฮะ
พระราเชียงใหม่นะครับ
พระเชียงใหม่เหรอ
ครับผม
รวมทั้งอาจารย์ใหญ่ด้วยป่ะ รวมผอด้วย
9คนครับ
จบมาหลายปียัง
จบปี51ครับ
51รู้จักคนชื่อต้นไหม
ต้นที่ไหนครับ
ต้นที่อยู่แม่แตงอ่ะเมื่อก่อนเขาเรียนพระเชียงใหม่เหมือนกันนะเขาเรียนได้ปีเดียวเลยแล้วก็ไปเสพสุขซะ แล้วก็ออกเรียนพระเชียงใหม่แหละ
อ๋อ
โห พูด เขียนเยอะ
คือ
ไฟฟ้าเข้าถึง หมู่บ้านนี้เยอะหมู่บ้านกลุ่มใหญ่ โอ้แรงสูงพาเข้ามาสบายเพราะว่ามีตั้งหลายหมู่บ้าน
อีกมุมหนึ่งของโรงเรียนบ้านอูตูม เป็นอาคารเรียน เดินจาก ที่เราได้ถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ชม จากข้างล่าง ย้อนเราจะย้อนกลับทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นข้างล่างคือการถ่ายทำเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เราได้ขึ้นมาข้างบนข้างบนก็จะมีอาคารเรียน อันนี้ที่เห็นนี่คือบ้านพักครูนะครับ บ้านพักครูหลังนี้นะครับ อันนี้คือ บ้านพักนักเรียนหญิง สำหรับนักเรียนที่ นอนประจำอยู่ที่โรงเรียน จะนอนอาคารเรียนหลังนี้ นะครับ อันนี้คือบ้านพัก สาย เหมย เป็นบ้านพักครูเหมือนกัน อันนี้คือกระท่อม ที่พัก ส่วนอาคารเรียนในอาคารเรียนเราจะขึ้นเดินขึ้นไปข้างบน ซึ่ง ทีมงานเราได้เดินขึ้นไปแล้ว ข้างบนนะครับ นี่คือทางขึ้น คือบรรยากาศรอบๆอาคารเรียนชั้นบน อันนี้เหมือนสนามเด็กเล่น นี่ทางที่เราขึ้นมาจาก ข้างล่างเมื่อกี้นะครับ แอบถ่ายครับแอบถ่าย แอบถ่าย แอบถ่ายค่อยๆครับแอบถ่าย แอบถ่ายเอ๊ะ นักเขียนแอบโทรศัพท์หากิ๊ก
ฮัลโหล
ร้านปะครับ คุณกาญจนาปะครับ
เดี๋ยว
คุณกาญจนาปะครับ
พอที่เขาติดต่อกับอาจารย์สมจิตอยู่เหมือนกันกำลังเดินขึ้นมา
เหรอเบอร์ หมดแล้วครับผมขอโทษครับขอโทษครับสวัสดีครับ
ก็โอเคครับมาได้ครับไม่ยาก ครับ
นี่คือบรรยากาศ ของโรงเรียนด้านล่างครับ
อ๋อครับ
ลมเย็น
โอเคครับเดี๋ยว
อากาศเย็นนะเดี๋ยวนี้ ไม่สำหรับผมเที่ยวมาอากาศเย็น
ก็เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ปรึกษากันอยู่ครับว่าจะยังไงดี
พอๆกับหน้าหนาวบ้านเรา ยังไม่รู้เดี๋ยวดูกันแถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ คุณอาร์ตคุยกับอาจารย์อีกทีนะครับ
นี่คือ ห้วยจีโน JINO จีโน เป็นอุทยานแห่งชาติ
ครับมาใหม่แล้วครับ
ที่ให้สำรวจ
อาจารย์ครับพอดีผมมา
เส้นทางศึกษาเส้นธรรมชาติ
โอนะครับ
ตามป้ายเลยครับ
อยากจะมา
เส้นทางศึกษาธรรมชาติและไปยังจุดชมวิว
อาจารย์ อ๋อได้เดี๋ยวผมจะออกไปแล้ว
ห้วยจีโน เรามาดูภาพกว้างนะครับภาพกว้างทางลง ไปทางนี้นะครับตามเรามาครับ แต่เราจะไม่ลงไปแล้วครับเพราะมันเดินไกล เอาแค่นี้นะครับทางลงแล้วก็มองไป ไกลๆออกไปจุดชมวิวธรรมชาติ เห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สวยมาก แต่ถ้าเข้าไปข้างในมันน่าจะสวยกว่านี้อีก นะครับ ยิ่งซูมใกล้ภาพมือยิ่งสั่นนะครับ ขอซูมขยาย ออกไปนะครับ นี่คือทางลง ที่พักของ เจ้าหน้าที่ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับทางลงจุดชมวิวเมื่อสักครู่นะครับ แต่อันนี้เราสามารถเดินลงไปได้ เพราะมัน ใกล้ๆครับ มันใกล้ครับ เดินไม่ไกลครับ เดี๋ยวเรา จะถ่ายให้เห็นนะครับ จุดรอบๆก่อน นี่เรือนบ้านพักของ เจ้าหน้าที่อุทยาน นะครับแพนมาทางขวามือครับเราจะเห็นป้าย หน่วยจัดการต้นน้ำห้วยจีโนยินดีต้อนรับ อันนั้นคืออาคาร ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำดูนะครับ ดูสะอาดมากเลย มีโต๊ะกินข้าวนั่งหน้าห้องน้ำด้วยนะครับ